รีวิวปลากระป๋อง สี่ ประเทศที่โคกนำมารีวิวก็จะมีของเกาหลี ญี่ปุ่น พม่า แล้วก็จีนครับ เริ่มที่ของญี่ปุ่นก่อนละกันนี่กระป๋องเป็นแบบนี้ราคา สามสิบห้า บาท อันนี้มีฉลากไทยด้วยเขาเขียนว่าปลาซาดีนในซอสโชยุข้างในเป็นแบบนี้ครับ มีปลามา สอง ชิ้นไอ้ตรงน้ำมันอะโคกว่ามันจะออกคล้ายๆน้ำมันนะเพื่อนๆมันออกแบบมันๆแบบนี้เลยมาชิมรสชาติกันทั้งชิ้นเลยละกันไปครับคำโตๆ อืมเฮ้ยอร่อย หอมกลิ่นขิงแล้วก็มีกลิ่นโชยุอ่อนๆ รสชาติโคว่าออกหวานนำแล้วก็มีเค็มนิดๆ ตัวปลาเนี่ยจะออกนุ่มเคี้ยวไปคือละลายเลย ก็เป็นรสชาติสไตล์ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ ต่อไปกระป๋องนี้เป็นของจีนครับ ราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาท ลักษณะกระป๋องก็จะเป็นแบบแบนๆแบบนี้เลย ตอนสั่งซื้อเขาบอกว่าเป็นปลาเต้าซี่ ไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไรมาแกะดูข้างในกัน ข้างในเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ ดูเหมือนแห้งๆนะ แต่มีน้ำมันเหมือนกัน ตัวปลาเนี่ยมาแบบชิ้นใหญ่เลย รู้สึกว่าปลาเหมือนจะทอดมาด้วยนะ แล้วก็มีแบบเม็ดดำๆอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรมา เดี๋ยวมาลองชิมกัน ปลาเขาเนี่ยมาเป็นตัวๆแบบนี้เลย แล้วตัวน้ำอ่ะมันเป็นแบบน้ำมันเลยอ่ะเพื่อนๆน้ำมันแบบน้ำมันจริงๆอ่ะ ความมันเยอะมากเลยอ่ะ ชิม อืมเค็มอย่างเดียวเลย เค็มแบบเค็มนำอ่ะ คือเหมือนปลาทอดที่ทอดแล้วก็ไปแช่ในน้ำมันต่อ แล้วก็มีกลิ่นเต้าเจี้ยวกับซีอิ๊วขาวประมาณนี้เลย ไล่เม็ดดำๆเนี่ยโค้กไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็นเครื่องเทศของเขาอ่ะ มีมาให้เยอะเลยครับ เพื่อนๆมีใครรู้บ้างฝากคอมเมนต์บอกโค้กที ต่อไปอันนี้ของเกาหลีครับ ราคากระป๋องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะมาเป็นกระป๋องแนวตั้งใหญ่ๆแบบนี้เลย น้ำมาใสๆ มีน้ำมันลอยข้างบน กลิ่นเหมือนปลากระป๋องบ้านเราเลยเพื่อนๆ มันเป็นตัวเล็กๆ หลายตัวอยู่นะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัว ชิม อืม อันนี้เนื้อปลาคือมีความใกล้เคียงปลากระป๋องไทยมาก texture ของเนื้อปลาเนี่ยก็จะออกแน่นๆหน่อย ตัวน้ำเนี่ยมันจะเหมือนน้ำของปลาทูน่าในน้ำเกลือ รสชาติคือจะมีความเค็มอ่อนๆ จะออก clean ๆเลยกระป๋องสุดท้ายเป็นของพม่าครับ ราคา หกสิบเก้า บาท ก็จะมาเป็นกระป๋องแบนๆแบบนี้เลย ให้ดูหน้าตาเพื่อนๆ มาแบบน้ำมันเยอะมากอะข้างบน สีดูจัดจ้าน อันนี้เนื้อปลาเขาหั่นมาไม่เหมือนใครเลยครับ เขาจะหั่นเนื้อปลามาแบบเป็นแนวขวางอะเพื่อนๆ แล้วก็มีน่าจะเป็นหอมแดงมาให้ด้วยครับ อ่ะชิม อืมอันนี้รสชาติเข้มข้นเลย มีความเค็มๆหวานๆพอๆกัน texture ของปลาเนี่ยคือนุ่มละลายไปเลย อารมณ์ก็จะเหมือนปลาผัดกับหอมแดงแล้วก็มีเครื่องเทศหน่อยๆประมาณนั้นเลยครับ รสชาติก็ประมาณนี้เลยปลากระป๋อง สี่ ประเทศ เพื่อนๆชอบกินปลากระป๋องแบบไหนกันบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ